ปลากัดครับ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ ยังอยู่เปล่า อยู่ครับอยู่ครับ <laughs> อยู่ครับ <laughs> นี่ครับ คือ วางเหยื่อแม่นๆนะครับพอเหยื่อตกน้ำปุ๊บมันก็ซัดเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ ตรงจุดที่ผมวางเหยื่อแบบคือมันจะเห็นไหมครับว่าดินมันเว้าเข้าไปคือเป็นเวิ้งครับเป็นจุดที่ปลาช่อนชอบซุ่มนอนโจมตีเหยื่ออยู่นะครับ คือพอโยน เหยื่อไปตรงจุดปุ๊บมันก็ซัดเลยครับไม่เหยื่อไม่ทันได้ออก action เลยครับ นี่ครับตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ได้สนุกครับ ฝึกประลองความแม่นยำ เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งกันนะครับ นี่ครับปลดเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตัวเล็กเราก็ปล่อยนะครับ ใหญ่ๆเราค่อยเอากลับไปกินนะครับ ปล่อยตัวเล็กให้มันได้ขยายพันธุ์ก่อนนะครับจะได้มีตกมีกินไปนานๆนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดวงจรมันนะครับ ถ้าเรารีบไปตัดวงจรมันก็ไม่มีโอกาสได้ขยายพันธุ์นะครับ ปลามันก็จะน้อยลงนะครับ ใหญ่ๆแล้วก็เอากลับไปกินครับเล็กๆแล้วก็ ปล่อย ไปก่อนนะครับ